ได้น้ำบาดาลมาช่วยเห็ดเราก็เพิ่มรายได้เราก็ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ทำไร่อ้อยอะค่ะฝนก็ไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาลก็อ้อยก็ไม่งามปุ๋ยก็แพงขึ้นด้วยก็เลยมาทำเห็ดด้วยกันค่ะ
น้ำในหมู่บ้านช่วงหน้าแล้งเราจะมีปัญหาเรื่องน้ำเราใช้น้ำประปาเราไม่พอลดน้ำเห็ดนะคะเราทำอยู่ 2-3 โรงเรือนเองเพราะว่าน้ำไม่พอใช้ช่วงหน้าแล้ง ได้น้ำบาดาลมาเนี่ยชีวิตประจำวันเราก็ดีขึ้นมันก็มีความสุขขึ้นนะคะรายจ่ายเราก็น้อยลงเห็ดก็ชุ่มฉ่ำทำเพิ่มได้เยอะเลยตอนนี้
ฟาร์มเห็ดที่บ้านก็ทำได้ 2-3 ปีแล้วค่ะภายในบ้านก็มีปลูกผักมีเลี้ยงวัวมีปลูกมันสำปะหลังก็ได้น้ำตรงนี้แหละค่ะช่วย ได้น้ำบาดาลมาช่วยจากคอกเห็ด2โรงเรือนก็เพิ่มมาเป็น5รายได้ก็เพิ่มเพราะน้ำมันพอใช้แล้วก็ปลูกผักพอเหลือจากการกินในครัวเรือนแล้วเราก็เอาไปขายตามหมู่บ้านน้ำบาดาลนี่ช่วยเราได้ดีค่ะได้เยอะได้กำไรเยอะค่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้วแล้วเราก็ขยายเล้าเห็ดเพิ่มขึ้นได้เยอะค่ะตอนนี้ทำอยู่ 20 กว่าโรงเรือนแล้ว น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญต่อเกษตรกรมากเลยค่ะ